หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปสิบยี่สิบยสอ็ดยสสองยสสายสสยห้ายี่สิหยสเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิอดสสิสองสาสสาสสสสสห้าสาสหกสามสสาสิบสามสี่สิบสอสี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิหกสเจสี่สิบแปี่เกห้าสิบห้าิอดห้าสิบสองหสิบสามห้าสิบสห้าสิบห้าห้าิหกหเจห้าสิบปด ห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง

แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย